ไอ้สัตว์ชิบหายละ
นี่ ตอนนี้นะครับมีเด็กนักเรียนทำร้ายกันนะครับตอนนี้ชื่อซีสวะครับอยู่โรงเรียนบ้านน้องไม่โค้งครับไม่เคยโค้งเลย
ไม่ไม่เคยโค้งไม่มีทางโค้ง
ซูมไหนวะ มาแล้วครับตอนนี้ครับมาแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห ตอนนี้มีการลุม ตอนนี้มีการลุมกันตกไปแล้วหนึ่งแล้ว